ฝันว่าตนเองแก้ผ้านะฮะดีหรือไม่ดีนะครับมีเรื่องอะไรที่น่ากังวลหรือเปล่าหรือว่าจะมีโชคมีลาภไหมนะครับแล้วอีกอย่างคือฝันเห็นคนอื่นเขาแก้ผ้านะฮะมันมีเรื่องดีหรือเปล่านะครับมันเป็นเรื่องลามกไหมเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องทางเพศหรือเปล่าครับมาฟังดังนี้ฮะต้องบอกก่อนครับว่าในเชิงของความฝันแบบนี้นะครับมันมีแยกแยะนะครับได้2แบบครับแบบแรกคือแบบเรื่องของจิตวิทยานะฮะถ้าของจิตวิทยาเขาพูดถึงว่าคุณกำลังมีความลับมีการปกปิดซ่อนเร้นอะไรบางอย่างที่บอกใครไม่ได้นะฮะหรือกำลังมีความทุกข์กังวลนะครับกับบางสิ่งที่มันแก้ไม่ตกนะครับนี่คือในด้านของจิตวิทยานะฮะแต่ในมุมความเชื่อนะครับมุมความเชื่อเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการฝันแบบนี้แล้วมักจะเกิดสิ่งต่างๆที่คล้ายๆกันนะฮะสำหรับคนที่ฝันแบบนี้แล้วเขาก็มารวบรวมสถิตินะครับจนเป็นคำพยากรณ์ออกมาในการแปลความฝันนะฮะว่าแบบนี้ฮะอย่างแรกครับแปลว่ากำลังมีคนจับผิดคุณอยู่นะฮะหรือแอบส่องคุณอยู่นะฮะบางทีอาจจะเป็นแฟนเราก็ได้แอบส่องเราอยู่หรือว่าใครสักคนนะฮะหรือว่าใครก็ตามนะครับแอบส่องเราอยู่ถ้าเราทำงานก็แปลว่ามีใครบางคนที่เขากำลังจับผิดเราอยู่นะครับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะฮะศัตรูที่ทำงานนะครับหรือหัวหน้าอะไรก็ตามนะครับแปลว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ ถ้าคุณฝันวันนี้นะครับคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องงานนะฮะห้ามหลุดห้ามพลาดนะฮะเพราะว่ามีคนคอยทิ่มคอยแทงคอยกระทืบคอยซ้ำนะครับฉะนั้นนี่คือเรื่องแรกครับคือต้องระมัดระวังนะฮะคนจับผิดตรวจสอบนะฮะแล้วก็ระวังความลับเปิดเผยนะครับอันนี้ในยะแรกนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับมันมีอีกมุมนะครับเขาเรียกว่าจะได้โชคได้ลาภนะฮะอันเนี้ยเขาบอกเปรียบเสมือนว่าเวลาที่เรามีความทุกข์วิตกกังวลนะครับมันก็เหมือนกับเสื้อผ้าอาภรณ์นะฮะแล้วอะไรที่มันไม่ดีไม่งามมันก็ออกไปนะครับมันก็กลายเป็นตัวโล่งโจ้งหมดนะครับมันก็มีนัยยะหมายถึงเรื่องของมันจะมีโชคมีลาภวิ่งเข้ามาหานะครับเข้ามาได้สัมผัสแล้วก็ไม่มีคนขัดลาภนะฮะอะไรประมาณนี้ทีนี้ครับมันมีความเขาเรียกความจำกัดความนะครับในมุมที่ชัดเจนแล้วก็มักจะเกิดขึ้นแบบชัดเจนนะฮะคือระวังปัญหาเรื่องงานนะฮะแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินอยู่จะค่อยๆคลี่คลายนะครับคำว่าโชคลาภที่จะมีมันแปลว่ามันไม่ใช่ว่าจะต้องแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าจะซื้อลอตเตอรี่นะครับบางทีมันเป็นโชคจากสมมติว่าคุณกำลังมีความทุกข์กังวลนะครับเรื่องเงินทองอยู่มันก็จะมีโอกาสได้เงินหรือว่ามีทางแก้ทางออกทำให้สถานะทางการเงินคลี่คลายได้นะฮะหรือว่าถ้าคุณมีความเดือดร้อนนะครับในเรื่องของครอบครัวนะฮะมันก็จะมีวิธีทางแก้ทางออกนะครับแต่ก็ต้องบอกนะฮะว่าถ้าใครที่มีความลับบางสิ่งบางอย่างนะฮะแล้วกำลังร้อนตัวร้อนใจอยู่นะครับระวังความลับเปิดเผยนะฮะไม่ว่าจะเป็นความลับนะครับในเรื่องงานความลับในเรื่องส่วนตัวความรักในเรื่องของแฟนอะไรอย่างนี้นะครับระมัดระวังความลับเปิดเผยมันถึงบอกว่า ถ้าเราทำงานก็ระวังถูกจับผิดถูกตรวจสอบถ้าเราอยู่บ้านก็ต้องระมัดระวังนะฮะอาจจะมีใครที่แบบกำลังสอดส่องแอบดูคุณอยู่ว่าคุณมีอะไรที่มันซิกแซกหรือว่าซ่อนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเด่นในเรื่องของการเงินแล้วก็ปัญหา ทั่วๆไปก็คลี่คลายแต่การถูกจับผิดหรือว่าถ้ามีความลับคุณจะเดือดร้อนหรือว่าจะก็เรียกว่าถ้าใครที่มีชนักบักหลังอยู่นะฮะก็ต้องระแวดระวังในสิ่งที่คุณกังวลอยู่ในสิ่งที่คุณปกปิดอยู่นะครับมันกำลังมีคนแอบลือแอบคุยนะครับในผลงานในสิ่งที่คุณทำนะฮะหรือว่าการใช้ชีวิตทั่วไปในการอยู่บ้านนะครับคุณทำอะไรที่แบบแอบแอบปกปิดซ่อนเร้นนะครับมันก็อาจจะเป็นแฟนเรานะครับก็แอบแอบส่องๆหรือคอยจับสังเกตอยู่ด้วยก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณต้องไปหาเรื่องแฟนนะครับแล้วเขาอาจจะกำลังจะจับสังเกตบางสิ่งที่มันผิดปกติของตัวเราอยู่อะไรเงี้ยนะครับพอเห็นภาพนะฮะในมุมของงานนะในมุมของครอบครัวนะครับแต่ว่ามันก็ข้อดีเรื่องการเงินนะฮะถ้าใครที่มีปัญหาเงินมันก็ค่อยๆคลี่คลายนะครับโอเคนะฮะแล้วก็อีกมุมนึงนะครับสำหรับการที่ฝันเห็นนะครับ คนอื่นนะครับแก้ผ้านะฮะมันก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่ามันมีโชคลาภจากผู้อื่นนะฮะมีคนให้โชคให้ลาภหรือว่าถ้าสมมติคุณกำลังลุ้นในเรื่องเงินทองอยู่กำลังลุ้นเรื่องงานอยู่นะครับมันก็จะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้หรือถ้าเดือดร้อนอยู่ก็จะมีคนช่วยเหลือหรือถ้าสมมติกำลังขอความช่วยเหลือขอความเมตตาจากใครเขาก็ จะช่วยเหลือแล้วก็จะเมตตานะฮะในสิ่งที่เรากำลังคิดที่เราทำกำลังจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จนะครับก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือดูแลแก้ไขนะครับแล้วก็แก้ปัญหาบางเรื่องให้นะครับเพราะฉะนั้นมี2เหตุผลนะครับ2เหตุการณ์คือถ้าตัวเรานะครับแก้ผ้าเองแล้วก็ไปเห็นคนอื่นนะครับมันก็มี2นัยยะแต่นัยยะแรกก็คือถ้าฝันเห็นตัวเราเองนะครับมันจะมีเรื่องเงินงานความรักอย่างที่ได้กล่าวไปครับโอเคฮะ แค่นี้ครับขอให้โชคดีนะฮะใครที่เดือดร้อนหรือว่ามีโชคลาภก็อะไรก็ตามก็ขอให้สำเร็จนะครับในสิ่งที่มุ่งหวังแล้วก็ถ้าใครเครียดวิตกกังวลอะไรก็ตามก็ไปมีโอกาสก็ไปไหว้พระทำบุญนะครับตาม ศาสนาของเรานะฮะสวัสดีครับ